ทบทวนเรื่องของความรู้ให้กับเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยนะคะที่สามารถจะช่วยเหลือประชาชนในสถานการณ์วิกฤตได้อย่างทันท่วงทีค่ะ มณฑลฐานบกที่ สามสิบแปด โดยทีมเวชกรรมป้องกันโรงพยาบาลค่ายสุริยพงษ์ร่วมกับสำนักงานสงเคราะห์ทหารผ่านศึกเขตน่านจัดการอบรมและให้ความรู้การปฐมพยาบาลเบื้องต้นและการเข้าช่วยฟื้นคืนชีพ ซี พี อาร์ ให้กับเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยในพื้นที่จังหวัดน่านเพื่อที่จะเพิ่มทักษะความชำนาญและขีดความสามารถในการช่วยเหลือประชาชนในสถานการณ์วิกฤตต่างๆได้ โดยมีการให้ความรู้สาธิตในการปฐมพยาบาลเบื้องต้นให้กับผู้ป่วยเจ็บก่อนที่จะเคลื่อนย้ายผู้ป่วยส่งสถานพยาบาลและการเคลื่อนย้ายผู้ป่วยเจ็บที่ถูกต้องและรวดเร็วเพื่อให้เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยนั้นได้มีทักษะความชำนาญเพิ่มขีดความสามารถของผู้ปฏิบัติการทางการแพทย์ที่ไปดูแลผู้บาดเจ็บและเพิ่มขีดความสามารถความชำนาญในอันที่จะช่วยเหลือประชาชนผู้ประสบเหตุได้อย่างทันท่วงที